ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ครับผมอย่างที่เห็นนี่เลยนะผมวันนี้ผมมีประทัดนี่ มีกัปตันฮุกแล้วก็ไพเลสแล้วก็ประทัดลูกบอลนะผมแล้วก็มีขวดน้ำอันนี้เรียกว่าขวดน้ำได้ไหม <laughs> ถังเก็บน้ำแล้วกันนะผมอ่ะแต่ผมไม่ได้ใช้แล้วไอ้เศษฝาเนี่ยมันหายไปจริงๆไม่ได้หายหรอกแต่ขายของเก่าไปของเก่าเขารับซื้อแค่ฝานะผมไม่รับทันฐานเลยนะผมถ้าเป็นแบบนี้นะโอเคครับผมก็มีน้องคนหนึ่งครับผมคอมเมนต์มาบอกว่า พี่ ลองประทัดลูกบอลเนี่ย VS ขวดน้ำให้ดูหน่อยครับผมแต่วันนี้ผมจะมาลองกับถังเลยนะผมถังเก็บน้ำเนี่ยผมก็แล้วก็จะลอง ปะทะกับตันฮูแล้วก็ไพเลด้วยนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนี่คือนี่ไง โอ้พี่น้องเห็นกันไหมครับเดี๋ยวผมขอไป ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะผม นี่เพื่อที่จะได้วิ่งแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ รอบนี้เดี๋ยวเรามาลองที่นี่ครับผม ประทัด กัปตันฮูกันก่อนเลยนะผมเพราะเนี้ยมันไม่ค่อยแรงครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ค่อยแรงครับผมมันไม่ค่อยเร็ว ซึ่งผมสามารถจุด คนเดียวได้นะ อ่ะ ติดไหม โอเคครับผม นี่ฮะ ใส่ลงไป อ้าว แค่นี้เหรอ สงสัยนั่นนี้จะบั๊กนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราใหม่ครับผม โอเค โอ้โห ทำไมมันแค่นี้ครับผมหรือว่ามันอยู่ข้างในครับผมเดี๋ยวผม จุดให้ฟันข้างนอกนะนี่นะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ อ้าว มันแค่นี้จริงๆว่ะพี่น้องเอาใหม่เอาใหม่ผมคิดว่า มันน่าจะบ้ากว่าจริงมันต้องดังกว่านี้นะ โอเค นี่มันต้องดังแบบนี้ครับผมมันถึงจะใช่เอาใหม่ แบบนี้ดิ โอเค โอ้โหคือบั๊กบ่อยมากเลยนะผมรอบนี้เดี๋ยวเรามาลองกันที่ไพ่เรดนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยแรงนะครับผมพี่น้องฮะดูครับผม นี่ตัวเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะผม โอเค ว่าจะแรงหรือไม่นะฮะ หุย มันไม่บางไงมันก็เลยแรงครับผม ดูถังกันนะผมตอนนี้มีรอยช้ำตรงนี้ แล้วก็ รอบๆไม่มีอะไรครับผม ใหม่นั้นหนึ่งครับผม โอเค มันต้องแบบนี้สิ เดี๋ยวเราเอากัปตันฮุกใหม่รอบนึงนะ กัปตันฮุกทำไมไม่แรงวะเอาใหม่ครับผม เฮ้ย มันบั๊กจริงๆด้วยเว้ยอะไรวะ กัปตันฮุกมันบั๊กจริงๆด้วยนะครับพี่น้องฮะดูฮะ เดี๋ยวเราต้องเจอไพเลนหน่อยครับผม โอเค มา มันต้องแบบนี้สิ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเก็บ2ตัวนี้ รอบนี้เดี๋ยวเรามาจัดกันที่ ประทัดลูกบอลแบบ1 บาทกันก่อนเลยนะผม เดี๋ยวผมจะจุดให้ฟังก่อนนะ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันอันตรายมากเลยนะผม โอเค โอเควิ่งครับโอ้ นี่ โอเควิ่งครับ นี่ มันจะดังประมาณนี้นะผม ซึ่ง ผมก็ต้องอยู่ห่างๆเข้าไว้ใช่ไหมมันไม่มีคนถ่ายให้นะผมอ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้กล้องอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมนี่นะครับผมประทัดลูกบอลเดี๋ยวผมจะจุดตรงนี้แล้วก็โยงลงไป คิ <laughs> ดว่าจะเข้าไหมไม่เข้านะผมมา ปึ๊บปึ๊บ วู้ โอ้โหพี่น้องฮะ ดูสภาพครับผม ทางคนเรายังไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวเราต้องคว่ำดูว่ะ จุดทันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาถ้าอย่างนี้ล่ะ โอเคนะฮะ ก็ยังไม่เป็นไรครับผม นี่ไง โอ้ เสียดายว่ะผมมีแค่1 บาทนะผมแบบ2 บาทผมไม่มีเลยรอบนี้ ไม่ได้จัดมานะ แต่ ตรงนี้เริ่มมีรอยร้าวแล้วนะฮะนี่ครับผม โอเค มาต่อกันเลยครับผม เอามาเอา โอ้โหพี่น้องครับ รอบนี้ผมคิดว่าไม่น่าเหลือแล้วนะผม เดี๋ยวมาดูกันเลย โอ้โห เล่นซะผม เหนื่อยเลยนะฮะ นี่ <laughs> แต่ทะลุจอไปเลยนะฮะนี่ครับผม โอ้โห เป็นไง จะประมาณนี้ผม โอ้เหนื่อยเลยเหนื่อยวิ่งหนีนี่แหละโอเคนี่ไง ไม่เหลือครับผม <laughs> ท้ายที่สุดนี้ผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ